ต้องไปถวายที่วัดเขาอีกวัดหนึ่ง คนนี้ชื่อว่าแมวเหมียวโอ้ แต่ว่าอาจจะทานหลายเวลาไปหน่อย ตอนนี้ก็เลยสมบูรณ์พูนผล
แมวน้ำ
เออ
แมวน้ำแมวน้ำ
สมบูรณ์พูนผล
แมวน้ำจะตัวโตกว่าแมวบก
ให้หลวงปู่เห็นหน้าตรงนี้มาตรงนี้
ไอ้ต้นเสียงต้นเสียง
ต้นเสียงอ่ะ เอาเดี๋ยวกล่าวไหว้กล่าวคำบูชาหลวงปู่
โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเถเร
มหาเถเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นักตัง
นักตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมะธเมพันเต
ธรรมะธเมพันเต
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยาย
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามี
ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ
อันตมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคนมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจารย์พระมหาปริทัศน์วรกิจโจท่านเป็นต้นแบบในการพอพบพระมหาเถระผู้ใหญ่แล้วท่านจะสวดโพชฌังคปริตถวายเพื่อเป็นอาจารยบูชาเป็นสังฆบูชาและวันนี้เรามากับท่านก็ขอให้ท่านได้พาพวกเราสวดโพชฌังคปริตณการบัดนี้
โพชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิทโยตถาวิริยัมปิติมาสติโพชังคาจตถาปเรสมาสุเปกขาโพชังคาสาเตเตสัพพะสินาโมนินาสัมมทาคาตาภาวิตาภุริกตาสังวตันติอภิญญายานิพานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสมิงสมเยนะโตโมคัลลานังจตัสสะปังกิลาเลภุปิเตทิสวาโพชังเกสะเยสยิเตจตังอภินันทิตวาโลภาพุทธิงสุตังคะเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเกรันเยนะภิปีริโตจุนทาเทเรนะสัญเยวัฒนาเปตวานสาคลังสัมโมทิตวาจะอาภาคาธรรมาพุทธาสิตานะโสเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทาปหีนาเตจะอาปาตาตินันนัมปิมเหสินังมาคาตกิเลสาวปาตานุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพทา
ทุกขปัตตา
จนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังตทันตุสัทธายสีลังนาคันตุสัพพทาภาวนาภิยตาโหตุกัจจันตุเทวตาคตา
สัพเพ
พุทธาปรปัตตาปาเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนะราคังพันธามิสัพพโส
ด้วยสัจวาจาที่องค์สมเด็จเรียกว่าคนเดียวด้วยสัจวาจาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประทานโพชฌังคปริตโพชฌังคะแปลว่าธรรมแห่งการตรัสรู้เจ็ดประการ ในคราวที่พระโมคคัลลานเถระแล้วก็ พระกัสสปะได้อาพาธลง พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโพชฌังคะทั้งเจ็ดประการหรือโพชฌังคปริตทั้งเจ็ดประการนี้ พระกัสสปะเถระและพระโมคคัลลานเถระก็ได้คลายอาพาธนั้น แล้วในคราวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงอาพาธแม้แต่พระพุทธเจ้าก็อาพาธ พระพุทธองค์ทรงตรัสให้พระจุนทะเถระซึ่งเป็นน้องของพระสารีบุตรสาธยายโพชฌังคปริตให้พระองค์ได้สดับพระพุทธองค์ก็คลายจากอาพาธนั้น แล้วในคาถาสุดท้ายได้กล่าวว่าปยินาเตจะอาพาธาอาพาธทั้งหลายก็มีอันพินาศไปแม้กิเลสทั้งหลายก็หมดไปประดุจดังหลวงปู่เสนซึ่งเป็นพระสุปฏิปันโนในดวงใจของเราทุกคน บัดนี้ท่านอยู่เบื้องหน้าเราแล้วขอสัจจกิริยาอธิษฐานของพวกเราทั้งหลายจงโปรดให้พระโชคโพชฌังคปริตนี้จงโปรดคุ้มครองหลวงปู่ให้มีอายุยืนยาวหลวงปู่ตั้งใจไว้ว่าเมื่ออายุแปดสิบก็จะสร้างเหรียญเป็นที่ระลึกแก่ศิษยานุศิษย์หนึ่งครั้งเก้าสิบหนึ่งครั้งแล้วครั้งที่สามนี้จะทำเมื่ออายุได้ร้อยยี่สิบปีสัจวาจาที่เรากล่าวนี้ขอให้เป็นสัจวาจาอันสำคัญเพื่อหลวงปู่ได้ชมเชยบุญบารมีที่หลวงปู่ได้พาคนทั่วประเทศไทยและต่างประเทศสร้างพระพุทธปฏิมาที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ มยังพันเต
วสิกปฏิปานิ
วัสิกาปฏิมานิ
วสิกสาธิกานิ
วัสิกาสาธิกานิ
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
สัปปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ภิกขุสังฆสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยาม
เชีย โอโนชยามะ
รัตนะตะ
รัตนตยัสสะ
อภิปูชนายะ
อภิปูชนายะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วสิกปฏิปานิ
วัสิกาปฏิปานิ
วสิกสานิกสาติกานิ
วัสิกาสาธิกานิ
พุทธรูปานิ
พุทธรูปานิ
สัปปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธศาสนัสสะ
พุทธศาสนัสสะ
จิรัตถิติยา
จิรติติยา
เจวะ
เทวะ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่หลวงปู่ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เทียนพรรษา
เทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์ผู้เจริญ
โปรดรับเทียนพรรษา
โปรดรับเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
พระบวรพุทธศาสนา
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์
และความเพื่อประโยชน์
และความสุขแก่มารดา
และความสุขแก่มารดา
บิดา
บิดา
ญาติสาโลหิต
ญาติสาโลหิต
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้ว
ยังปรโลกด้วย
ในปรโลกด้วย
กับเทพพยดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทพยดาทั้งหลาย
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพาน
ตลอดกาลนานด้วยเทอญ
ตลอดกาลนานด้วยเทอ ได้เลยนะ
ถวายบุญเนี่ย
สา
สาธ
ธุ
ุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อันนี้ร้อยแปดร้อยปีทำครั้งหนึ่งนะปู่อีกแปดร้อยปีทำอีกครั้งหนึ่ง อันนี้หลวงปู่ฉลวยกำลังอาพาธหลวงปู่แผ่เมตตาหลวงปู่ฉลวยหน่อยครับ
สา
สาธุ
สาธ
ธุ
ุ
เป็นกระเป๋าเป็นเหรียญครับ
ถวายหลวงปู่ครับ
ถวายหลวงปู่
ถวายหลวงปู่
เอาต่อไปเอามา
เจ็ดรอบเจ็ดรอบ
เอาต่อไปเปลี่ยนไป
ลานหลวงปู่เหรียญ
ครับปู่จุ
เอาเปลี่ยนไป
ปู่จุรวยครับปู่จุรวยครับอาพาธ
เปลี่ยนไป
ลูกหลาน
อ่าเชิญอ่าพี่ชวนชื่นมาถวายหลวงปู่มาไอพี่ชวนชื่นแม่ชวนชื่นแม่
พี่จนชื่นแล้วก็แม่แม่ขวัญมา
อ่าถวายเทียน
ชวนชื่นอ่ะ อ่ะคนที่ถาเข้ามาคนที่ถามาช่วยช่วยช่วยแม่หน่อย
เอาครับท่านนิถามา อันนี้หนูมาดิหนูนิถามา
หนูมาเดี๋ยวหนูมาหนูจะ
เอา เคลื่อนมาเคลื่อนมา
อ่านิถา
อ้าวสาธุพร้อมกัน
หา ช่วยแม่หน่อยช่วยแม่
อ้าว อ้าว
ช่วยช่วยช่วย
สาธุ
สาธุสาธุ
อ่า
อ้าวยก
มาที่เข้าไปที่หนูก็ไปที่
อ้าวสาธุพร้อมกันอ้าวสาธุ ต้องไหว
จะได้ไปบังกล้องอาเชิญ
อ่ะอ้าวถวายสาธุ อ่ามาสทยอยมาทยอยมา
ขยับออกมา อ่าหนู
แม่ถวาย
อ้าวสาธุอ้าว
ส่งปัจจัยให้อาจารย์ร้อยแก้ว
ทยอยมาทยอยมา
ฐานที่ถามไปไหน
อ้าวสาธุ
นิสา ตัวถวาย
หลวงนิธาอ้าวโน่นทางโน่นเอามา เอามาเอา เอาอย่าเอา เอาสาธุพร้อมกันสาธุ อ่ะโอ้โห ทางจะได้เงินล้านนะร่วมกันรอบเนี่ยสาธุ
เนื่องจากบารมีของหลวงปู่เสนเนี่ยเป็นบารมีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนี้
นะ
พวกเราทั้งหลายก็รวบรวมทรัพยภัณฑ์เพื่อถวาย
ต่อ
ประดุจดังเอาเนื้อหนูมาแปะเนื้อช้าง ก็ขอกลับ เออ
ครับผมเข้าใจครับปูปูครับมันไม่ได้เข้าทั้งประตูปกติเข้าครับปู
แล้วหลวงปู่ว่าหลวงปู่นั่นก่อน
ไปมันปีนผังแค่มาทางไหนไอ้ทางนี้ครับกับแบงค์
อ่า
ครับผม อ่าเละเลย
ปู่ดวงตาอันนั้น
เพราะว่าไอ้ทางทางนี้ทางรถ
เป็นปัจจัย หกพันหนึ่งร้อย บาทส
ส
สาธุ
าธุอาหลวงปู่ถุวายภาวนา
าธ
อภิพงศ์ ถวาย อภิพงศ์บ้างสิ
มามา
เอาไปตู้ไปตู้
ไม่เป็นไร
เออไปวางที่ใกล้ๆนี่หลวงปู่จะได้เห็น
วางวางวาง
อ่ะ มามามานี่มาเข้ามา
เอาเอาเอาใส่
<laughs>
นี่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 
เอาสาธุสา
เอาใส่ขันใส่ขัน
สาธุ
สาธุ ไปหลวงพ่อจะให้พรขออนุญาตแต่ติด
จะจุดหยิบเจ้านี้ถวายไปแล้วเนี่ยไปแต่ผู้บอกแกไปก่อน
อืม
อ่ารับพร
ตั้งใจรับพร <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะโตตินังเปตานังอุกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะตมิตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามะนิโชติระโสยถาตปีติโยวิวัจจันตุสปโรโควิรัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สา
ภาวะตุสัพพมังคลังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสันทาโสธีภาวันตุเต
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
บันทึกภาพ